เมื่อเริ่มก่อตัวสึนามิจะสูงแค่ สามสิบ เซนติเมตร แต่เมื่อมันเดินทางเข้าใกล้ฝั่งมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความสูงมากขึ้นเท่านั้น ในเวลาไม่นานมันก็จะเคลื่อนเข้าสู่เขตน้ำตื้นและเริ่มช้าลง ที่ชายหาด มนุษย์ซึ่งตัวเล็กเหมือนมด กรีดร้องและวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง คลื่นยักษ์สึนามิลูกแรกก็ซัดเข้าฝั่ง ยอดคลื่นมักจะเคลื่อนที่เร็วกว่าท้องคลื่น นั่นคือสิ่งที่ทำให้คลื่นมีความสูงชันมาก จุดต่ำสุดของคลื่นจะถึงแผ่นดินก่อนส่วนอื่น กระบวนการนี้จะสร้างปรากฏการณ์สุญญากาศ ซึ่งจะทำให้น้ำลดลงจากชายฝั่ง ท่าเรือและพื้นทะเลจะโผล่ขึ้นมา ผู้ที่สังเกตเห็นสัญญาณแรกของสึนามิที่เข้าใกล้ชายฝั่งนี้ ยังคงมีโอกาสเอาชีวิตรอดได้ ห้า นาทีต่อมา คลื่นขนาดยักษ์จะเข้ากระทบฝั่ง และพัดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ไม่ใช่คลื่นเพียงลูกเดียวเท่านั้น เพราะยังมีอีกหลายลูกที่จะตามมา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าคลื่นขบวน คลื่นขบวนนี้เดินทางเร็วแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดคลื่นเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับความลึกของมหาสมุทร คลื่นสึนามิเคลื่อนที่ได้เร็วราวกับเครื่องบินเจ็ตกลางมหาสมุทร แต่เมื่อเข้าสู่เขตน้ำตื้นความเร็วจะลดลง มันแตกต่างกันมากเมื่อเราพูดถึงความสูงของสึนามิ บนพื้นผิวของมหาสมุทรที่เปิดโล่ง คลื่นมักสูงไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเดินเรือที่มีประสบการณ์ ก็อาจไม่สังเกตเห็นคลื่นที่อันตรายเช่นนี้ แต่น้ำทะเลจะสูงขึ้นอย่างมากเมื่อสึนามิเข้าใกล้ฝั่ง คลื่นสึนามิลูกแรกมักจะไม่ใช่คลื่นที่แรงที่สุด แต่หลายคนไม่รู้และเข้าใจผิดอย่างมาก ซึ่งบางครั้งก็ทำให้พวกเขาเสียชีวิต หลังจากคลื่นลูกแรกหายไป ผู้คนก็คงรู้สึกโล่งใจขึ้น และคิดว่าความอันตรายได้จบลงแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่คลื่นลูกต่อไปที่ใหญ่และทรงพลังกว่ามาก กวาดร่างของพวกเขาลงไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับสึนามิ คือมันสามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรได้ โดยแทบไม่สูญเสียพลังเลย สึนามิยังสามารถเดินทางเข้าสู่แผ่นดินได้หลายพันฟุตด้วย โดยปกติแล้วมวลน้ำจะมีปริมาณมากจนน้ำหนักมหาศาล และแรงน้ำกวาดทุกสิ่งที่ขวางทางจนหายไป ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ต้นไม้ ผู้คน และแม้แต่อาคาร เสียงซัดของสึนามิที่ใกล้เข้ามานั้น ดังยิ่งกว่าเครื่องบินเจ็ตที่กำลังบินขึ้นซะอีก บางครั้งคลื่นสึนามิก็มาพร้อมกับฟองน้ำ และบางครั้งมันทำให้ทะเลถอยร่นลงไป เหลือไว้แต่ปลาที่เกยตื้น และเรือที่พลิกคว่ำ แต่อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดสึนามิ หนึ่งในภัยพิบัติที่ไร้ความปราณีและร้ายแรงที่สุดขึ้นได้ สาเหตุของสึนามิมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากแผ่นดินไหวใต้น้ำ ตัวอย่างเช่น สึนามิในวัน Boxing Day ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ ที่อินโดนีเซีย มันเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล แรงสั่นสะเทือนก่อให้เกิดคลื่นยักษ์หลายลูก คลื่นที่สูงที่สุดนั้นสูงพอๆกับประตูชัยในปารีส แผ่นดินถล่มก็สามารถทำให้เกิดสึนามิได้ เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสาม ที่อิตาลี หลังจากนั้นป่าไม้ ดิน และหินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ถล่มลงไปในทะเลสาบ คลื่นน้ำสีเข้มปกคลุมท้องฟ้าเหมือนหมู่บ้านเล็กๆ ที่ด้านล่างของเขื่อนวาจร ซึ่งเป็นหนึ่งในเขื่อนที่สูงที่สุดในโลก ด้วยเสียงคลื่นซัดที่ดังสนั่น คลื่นได้ซัดมาที่ขอบเขื่อน และพัดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า คลื่นยักษ์สึนามิที่สหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็เกิดจากดินถล่มเช่นกัน ที่ด้านบนของภูเขาไฟเซนต์เฮเลน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร พังทลายลง หลังจากการระเบิดของภูเขาไฟ ดินที่ถล่มส่วนหนึ่งตกลงสู่ทะเลสาบสปิริต มันทำให้เกิดคลื่นน้ำในทะเลสาบ เป็นคลื่นที่สูงเกือบเท่าหอไอเฟล การปะทุของภูเขาไฟก่อให้เกิดคลื่นสึนามิ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก ตัวอย่างเช่น สึนามิที่น่ากลัวที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดสาม เกิดจากภูเขาไฟกรากาตัวที่ปะทุขึ้นในช่องแคบซุนดา การปะทุเกือบจะทำให้แมกมาทะลักขึ้นมาจากใต้ภูเขาไฟจนหมด พื้นทะเลและพื้นดินถล่มลงมา เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคลื่นสึนามิหลายระลอก ซึ่งสูงขึ้นจากระดับน้ำทะเลมากกว่า สี่สิบ เมตร คลื่นสึนามิบางครั้งเกิดจากอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกของเรา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน เมื่อดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนที่คาบสมุทรยูคาทาน ใช่ อุกกาบาตลูกเดียวกับที่เราคิดว่าทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ มันทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ซึ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก คลื่นลูกแรกสูงกว่าเบิร์จคาลิฟา ตึกที่สูงที่สุดในโลกเกือบสองเท่า แต่สึนามิส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นในวงแหวนแห่งไฟของมหาสมุทรแปซิฟิก ทำไมนะเหรอ ชื่อของมันมีที่มานะ เพราะมันเป็นจุดที่มีการปะทุของภูเขาไฟหลายตันไงล่ะ นักเดินเรือและนักสำรวจชาวโปรตุเกส เฟอร์ดินานด์ แมกเจเลน ได้มาเยือนมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อต้นศตวรรษที่ สิบหก เขาพบว่าน่านน้ำนี้สงบอย่างน่าประหลาด นั่นเป็นเหตุผลที่สถานที่แห่งนี้เรียกว่า มหาสมุทรแปซิฟิก หรือมหาสมุทรที่แสนสงบสุข แต่มีนักเดินเรือน้อยคนที่จะรู้ว่ามันคือที่ตั้งของวงแหวนแห่งไฟ มันเป็นภูเขาไฟรูปเกือกม้า และเป็นจุดที่เกิดแผ่นดินไหวมากมาย ยาว สี่หมื่น กิโลเมตร ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากทางตอนใต้สุดของทวีปอเมริกาใต้ และก่อตัวไปจนถึงชายฝั่งทวีปอเมริกาเหนือ และหมู่เกาะอาลูเชียน การก่อตัวยังยาวลงมาถึงญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย หลังจากนั้นวงแหวนจะวนกลับและเข้าสู่นิวกินี ครอบคลุมหมู่เกาะแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ และสิ้นสุดที่นิวซีแลนด์ ในปัจจุบันวงแหวนแห่งไฟไม่ใช่วงแหวนที่ปิด แต่ถ้าคุณสังเกตภูเขาไฟของทวีปแอนตาร์กติกที่สงบแล้วอย่างละเอียด คุณจะมองเห็นรูปวงแหวนได้ ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดและเกิดการปะทุมากที่สุดในโลก อยู่ในบริเวณนี้ มันคือภูเขาไฟมานาลัว และคีลาเวอาในฮาวาย ภูเขาไฟฟูจิในญี่ปุ่น ภูเขาเซนต์เฮเลนในสหรัฐอเมริกา ภูเขาไฟกรากาตัวในอินโดนีเซีย และภูเขาไฟอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม แนวภูเขาไฟได้ก่อตัวขึ้นรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิก และเกิดขึ้นที่จุดบรรจบกันของแผ่นเปลือกโลกที่ใหญ่ที่สุดหลายแผ่น ได้แก่แผ่นทวีปอเมริกาเหนือ แผ่นทวีปยูเรเซีย แผ่นทวีปแคริบเบียน แผ่นทวีปแอนตาร์กติก และแผ่นทวีปอื่นๆ แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้ไม่เคยหยุดการเคลื่อนไหว มันจะชนกัน เคลื่อนออกจากกัน และเคลื่อนตัวไปเกยกัน ปรากฏการณ์ที่ไม่รู้จบนี้ทำให้ภูเขาไฟปะทุขึ้น ร่องลึกของมหาสมุทรก็ดูจะไม่เป็นสีน้ำเงินอีกต่อไป ร่องลึกมาเรียนาที่ลึก สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งเป็นส่วนที่ลึกที่สุดในโลก ก็ตั้งอยู่ในวงแหวนแห่งไฟเช่นกัน มันเกิดขึ้นเมื่อแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งถูกดันเข้าไปใต้อีกแผ่นหนึ่ง ทุกวันนี้แผ่นมหาสมุทรนาสกากำลังถูกกดให้เคลื่อนตัวลง และเข้าไปอยู่ใต้แผ่นทวีปอเมริกาใต้ โชคร้ายที่แผ่นมหาสมุทรนาสกาไม่ได้เคลื่อนตัวลงอย่างราบรื่น กระบวนการนี้ได้ยกระดับความสูงของภูเขาขึ้น และหินหนืดก็ทะลักออกมาถึงพื้นโลกมากขึ้น เมื่อแมกมาไหลทะลักมาจากแก่นโลกหลอมเหลวของเรา แผ่นเปลือกโลกจะเคลื่อนที่และเกิดการเสียดสีกัน ความดันจะก่อตัวขึ้นในพื้นที่เหล่านั้น และก่อให้เกิดแผ่นดินไหว ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวกระจายอยู่ในบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกมาบรรจบกัน แผ่นดินไหวเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกทั้งหมดเกิดขึ้นในบริเวณวงแหวนแห่งไฟ แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดที่เคยบันทึกไว้เกิดขึ้นในบริเวณนั้น โดยมีขนาด เก้าจุดห้า ริกเตอร์ จาก สิบ ริกเตอร์ แผ่นดินไหววาลดิเวีย หรือที่เรียกว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในชิลี เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งกินเวลาเกือบ สิบ นาที ภัยพิบัติดังกล่าวส่งผลกระทบต่อพื้นที่ขนาดเท่ารัฐแคลิฟอร์เนีย นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดใหญ่ที่พัดถึงชายฝั่งฮาวาย ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ด้วย ผู้เชี่ยวชาญมักอธิบายว่าวงแหวนแห่งไฟเป็นเรื่องบังเอิญ เมื่อเกิดภัยธรรมชาติขึ้นในฝั่งตรงข้าม ในเวลาเดียวกัน มันมักจะไม่เกี่ยวข้องกัน ตัวอย่างเช่น ในปี สองพันสิบหก ที่เกิดแผ่นดินไหวหลายครั้งที่เกาะคิวชูในญี่ปุ่น หลังจากนั้นไม่นาน ชิลีก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ แต่แผ่นดินไหวทั้งสองครั้งนี้ไม่เกิดผลกระทบซึ่งกันและกัน ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร พื้นที่ว่างนี้ใหญ่เกินกว่าที่แผ่นดินไหวจะเชื่อมถึงกันได้ อย่างไรก็ตามแผ่นดินไหวใต้ทะเลก็ทำให้พื้นมหาสมุทรยกตัวสูงขึ้น หรือยุบตัวลงไปที่รอยต่อของแผ่นเปลือกโลก เหตุการณ์นี้เข้าไปแทนที่น้ำปริมาณมหาศาล และก่อให้เกิดคลื่นที่กลายเป็นสึนามิในไม่ช้า และเนื่องจากแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในวงแหวนแห่งไฟ บ่อยกว่าที่อื่นๆในโลก บริเวณนี้จึงทำให้เกิดสึนามิมากมาย แต่อย่างไรก็ตาม แม้มหาสมุทรแปซิฟิกจะเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่มันก็อาจหายไปในอีก สามร้อย ล้านปีข้างหน้า แผ่นเปลือกโลกกำลังเคลื่อนตัว มหาสมุทรแอตแลนติกยังคงขยายตัวออก และมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังหดตัวลงอย่างช้ามาก แต่ก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง ทวีปอเมริกาอาจชนเข้ากับทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งกำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือ หลังจากนั้นทวีปเอเชียและทวีปออสเตรเลีย ก็มีแนวโน้มที่จะรวมตัวเข้ากับมหาทวีปใหม่นี้ กระบวนการนี้อาจสร้างแพนเจียนใหม่ที่เคยเป็นมหาทวีปโบราณ ในช่วงเวลานั้นมันเป็นเพียงทวีปหนึ่งเดียวในโลก และเริ่มเคลื่อนออกจากกันเมื่อ สองร้อย ล้านปีก่อน แต่นักธรณีวิทยาบางท่านไม่สนับสนุนทฤษฎีนี้ พวกเขาเชื่อว่ามหาสมุทรแอตแลนติก หรือมหาสมุทรอาร์กติก มีแนวโน้มที่จะหายไปมากกว่ามหาสมุทรแปซิฟิก